การทดลองที่ 2.2 ครับ การเกิดปฏิกิริยาของสาร ประกอบไอออนิกนะครับ ถ้านักเรียนเชี่ยวชาญในเรื่องของการเขียนสูตรเนี่ย นักเรียนก็จะ มองเห็นอะไรข้างในได้ลึก นะครับ เขียนจุดประสงค์ในการทดลองนะครับ ข้อ 2 นะครับ อธิบายผลที่เกิดขึ้นจากการที่สารประกอบไอออนิกทำปฏิกิริยากันพร้อมทั้งเขียนสมการไอออนิก และสมการไอออนสุทธิแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ เริ่มลึกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขียนสูตรได้แล้ว เอาสูตรนั้นมาเทใส่กันเกิดปฏิกิริยาสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่สารใหม่นั้นคืออะไร นะครับลึกลงไปเรื่อยๆนะครับแล้ว สิ่งที่ครูเอามาให้ทดลองนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันจะเป็นตัวแทนของทั้งหมด ในการเอาไป พิจารณานะครับ มาดูสารเคมีกันนะครับ สารที่ใช้ในการทดลองนักเรียนดูแล้วก็จะสามารถ สมมติฐานได้นะครับ สารตัวแรกนะครับเป็น แคลเซียมไฮดรอกไซด์ นะครับ แล้วก็เอามาละลายน้ำนะครับเอามาละลายน้ำสารตัวนี้จะออกไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ นะ ตัวมันเหมือนจะเป็นเหมือนผงแป้ง นะครับเหมือนผงแป้งนะครับแคลเซียม ไฮดรอกไซด์ นะครับแต่ว่าถือว่ามันละลายน้ำได้ นะครับ ตัวที่สองเป็นอะไรครับดูใน หนังสือวิธีการทดลองเวลาทดลองนักเรียนต้องดูหนังสือด้วยนะ วิธีทดลองในรายละเอียดจะอยู่ที่ ตัวหนังสือโซเดียม คาร์บอเนตนะครับโซเดียมคาร์บอเนต สูตรเป็นยังไงอย่างเงี้ยจะนึกถึงมันทันทีเพราะว่าโซเดียมบวก1 CO3 มัน2ลบไขว้ Na ก็เลยได้2จำได้ไหมครับ โซเดียมคาร์บอเนตคือเราเปิดฝากระปุกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละเป็นผงสีขาว อาจจะต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนักเรียนก็ แกะดูได้นะครับแต่ห้ามชิมนะครับตัวต่อไปเป็นโซเดียม ซัลเฟตนะครับโซเดียมซัลเฟตใส่น้ำแล้วใสนะครับสองตัวถัดมาเนี่ยใส่น้ำแล้วใส เปิดกระปุกก็ ขาวเหมือนกัน แต่ก็มีรายละเอียดย่อยๆนะครับว่าต่างกันอยู่นะครับในทางกายภาพนะครับ ตัวต่อไปเป็น lead 2 nitrate นะครับ lead 2 nitrate นะครับ lead 2 nitrate สูตรก็คือ PbNO3 2 ห่อ นะครับ ตัวนี้ใส่ขวดสีชาเป็นผึกสีขาวเหมือนกันนะครับผึกขาวนะครับอยู่ข้างในนะ อันนี้พรีวิวให้ปลายทางที่ไม่มีสารเคมีดูด้วยนะครับ ตัวต่อไปเป็น โพแทสเซียมไอโอไดด์ KI นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผง สีขาวนะครับละลายน้ำแล้วใสนะครับ ตัวสุดท้ายเป็น แอมโมเนียมคลอไรด์นี่เคยเห็นแล้วชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ อ้าว 6 7 8 9 เลย